สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็น เทียร์ลิส อาวุธของเกม Tower of Fantasy นะครับ ซึ่งในช่วงต้นเกมก็จะมีอาวุธอยู่ทั้งหมด สิบ อันตามนี้ tier ที่ผมจัดก็ตามนี้นะ ซึ่งผมก็มีไปคุยกับคนที่เล่นเซิร์ฟจีนในกลุ่ม Discord มาบ้าง เขาก็บอกว่า tier นี้ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดในส่วนของ tier นี้กัน แต่ว่าก่อนหน้านั้นผมมาอธิบายเรื่องระบบอาวุธภายในเกมนี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับอาวุธในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท แล้วก็ สี่ ธาตุนะครับ เอาในส่วนของประเภทก่อนก็คือจะมีสายแท้งที่เป็นรูปโล่นะครับ แล้วก็มีสาย damage ที่จะเป็นลูกศรสีแดงแบบนี้ แล้วก็เป็นอาวุธของสาย heal ก็จะเป็นรูปบวกแบบนี้นะครับ แบ่งเป็น สาม สาย ซึ่งเมื่อเราใช้อาวุธที่เป็นประเภทเดียวกัน สอง ชิ้นนะ คือเราใส่อาวุธได้สูงสุด สาม ชิ้นนะครับ แล้วถ้าเราใส่อาวุธประเภทเดียวกัน สอง ชิ้นเป็นต้นไปเนี่ย เราจะได้ buff เพิ่ม อย่างเช่น ถ้าเราใช้อาวุธเป็นประเภทโจมตี สอง อัน คุณจะทำ damage ได้แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในโหมดเล่นหลายคนนะครับ ถ้าเป็นของสายแทงก็คือคุณจะโดน damage น้อยลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะเบรกศัตรูได้เร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถล่อบอสได้ง่ายขึ้น แปด เท่านะฮะ ส่วนถ้าเป็นสาย heal ก็จะทำให้คุณ heal แรงขึ้นเป็น สาม เท่านะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้อาวุธให้ถูกกับสายที่คุณต้องการจะเล่น โดยเฉพาะในโหมดเล่นหลายคนเนี่ย ก็ค่อนข้างสำคัญมาก ส่วนในเรื่องของธาตุก็ถ้าเป็นเซิร์ฟจีนจะมี ห้า ธาตุนะครับ มีสายฟ้า กายภาพ น้ำแข็ง แล้วก็ไฟ อ่า แล้วก็ธาตุที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือธาตุลม แต่ว่าอันนี้อีกนานเลยแหละกว่าเซิร์ฟ Global จะเข้า เพราะฉะนั้นในเซิร์ฟ Global ก็จะมีแค่ สี่ ธาตุเป็นหลักนะครับ คราวนี้เรื่องธาตุมันสำคัญยังไงก็คือถ้าเป็นใน meta เซิร์ฟจีนนะครับ สำหรับ meta สาย damage เนี่ย การเล่นอาวุธให้มันเป็นในธาตุนั้นๆ จะทำ damage ได้ดีกว่าการใช้อาวุธหลายธาตุผสมกันนะฮะ มันก็จะมีอาวุธเป็น meta ของทั้ง สี่ ธาตุ แล้วอาวุธที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ก็คือเป็น core เป็น key หลักของอาวุธในธาตุนั้นๆนะครับ ซึ่งจะเป็นอาวุธที่มี Resonance ของธาตุนั้น ยังไงก็อย่างเช่นตัวอันนี้นะครับ เป็นอาวุธธาตุสายฟ้า ซึ่งเมื่อเราใช้อาวุธธาตุสายฟ้า สอง อันเป็นต้นไปเนี่ย จะทำให้ damage ของธาตุสายฟ้าแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีต้านทานธาตุสายฟ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็น core ของอาวุธธาตุอื่นอย่างธาตุไฟเนี่ย อันนี้ก็คือมันจะเพิ่ม damage ธาตุไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เพิ่ม damage น้ำแข็ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นอาวุธที่เป็นตัว core เนี่ยก็จะสำคัญมากในธาตุนั้นๆนะฮะ ส่วนสีเขียว Best Pairing ก็คือเหมือนเป็นอาวุธที่เหมาะจะเอามาใช้คู่กับตัว core คือเป็นอาวุธ meta ละกันนะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่เป็นเหมือนทางเลือกถ้าคุณไม่มีสีเขียว แล้วก็สีแดงก็คือเป็น need option เป็นแบบใช้ในบางสถานการณ์ เช่นคุณอาจจะต้องการ heal หรือคุณอยากจะเน้นทำลายโล่ ไม่ได้เน้น damage อย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอะไรแบบนั้นนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูในส่วน tier ที่ผมเปิดไปก่อนหน้านี้นะฮะ สำหรับตัวของ Nemesis นะครับ จะเป็นอาวุธตู้ limit ชิ้นแรกเลย ซึ่งจริงๆแล้วในเซิร์ฟจีนเนี่ย ก็เซิร์ฟเปิดประมาณ สาม เดือนกว่าจะเข้าตู้ แต่ว่าตอน Global เราเปิดเนี่ย อันนี้จะมาเป็น limit อันแรกนะครับ ซึ่งตัวของ Nemesis จัดว่าเป็น core ของธาตุสายฟ้านะ แล้วก็ Nemesis เนี่ยเป็นอาวุธสาย heal คือ heal ได้แล้วก็ทำ damage ได้พอประมาณ ซึ่งด้วยความที่มันยังเป็น meta ของเซิร์ฟจีนอะนะ มันก็เลยเป็นอาวุธที่ผมให้ tier สูงสุดน่ารีหาที่สุดอันหนึ่งนะครับ ส่วน tier ลงมา tier S นะครับ มีตัวของซาเมียเป็นอาวุธปืนสาย damage ของธาตุไฟฟ้า ซึ่งของเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างติด meta ระดับหนึ่งนะครับ ยังเป็นทางเลือกที่โอเค แล้วก็ในบรรดาอาวุธตู้ถาวรทั้งหมดจริงๆก็คือถ้าเราไม่นับตัว Nemesis เนี่ย ตัว เก้า อันข้างล่างเป็นอาวุธตู้ถาวรทั้งหมดนะฮะ ตัวของซาเมียเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดของสาย damage นะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าคุณสามารถเปิดทั้งตัวของ Nemesis แล้วก็ซาเมียเนี่ย คุณก็สามารถเอามาใช้คู่กัน คุณได้ตัว Resonance เพิ่ม damage สายฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตัว Nemesis ก็ประคองเรื่องการ heal ไปด้วย มันก็จะเป็นคู่ที่โหดมาก ต่อมาคือตัวของซึบาสะนะครับ ซึบาสะเป็นธนูน้ำแข็ง เป็นอาวุธสาย damage ก็จริง แต่จุดเด่นของซึบาสะเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการ buff damage ให้กับตัวละครนะฮะ พอเรา buff damage แล้วเราก็เปลี่ยนไปใช้อาวุธอื่นๆ เพื่อทำ damage อย่างเต็มที่ได้นะครับ ตัว damage ของตัวธนูเองมันก็ไม่ได้ว่าแย่ แต่จุดเด่นเป็นเรื่องของการ buff ซึ่งก็จะเห็นว่ามันยังเป็นอาวุธที่ดีมากๆของทีมน้ำแข็งในเซิร์ฟจีนนะฮะ แล้วก็ของสายอื่นเนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้ เพราะว่า buff damage ที่เพิ่มมันใช้ได้กับทุกธาตุนะครับ เป็นอาวุธ damage กึ่ง support ที่ดีมากๆ ส่วนตัวของ King นะครับ เป็นอาวุธ damage ธาตุไฟ ถึงจะเป็นอาวุธ damage แต่จุดเด่นจริงๆของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำลายโล่นะฮะ เพราะฉะนั้นใน meta ไฟเนี่ยเขาก็ยังเป็น choice ที่โอเค ถ้าคุณต้องการจะทำลายโล่นะครับ เป็น need option เป็นสีแดง แต่ว่าในช่วงเซิร์ฟเปิดแรกๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธสาย damage ที่เอาไว้ทำลายโล่ได้ดีที่สุดอันนึงแล้วนะครับ ต่อมามาที่ระดับ A นะครับ ตัวของโคจะเป็นมีดสั้นเป็นอาวุธ damage ธาตุสายฟ้า ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้แย่นะฮะ แต่ว่าตัวของซาเมียหรือก็คือตัวปืนไฟฟ้าเนี่ยมันดีกว่าในหลายๆสถานการณ์แล้วก็ใช้ค่อนข้างง่ายกว่า ถ้าเป็นตัวของโคเนี่ยมันจะมีเรื่อง mechanic การโจมตีข้างหลังศัตรูเพื่อเอา damage เพิ่มมันก็อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น tier มันก็เลยต่ำกว่าตัวปืนของซาเมีย อันต่อมาก็คือตัวของเมอริล เมอริลจะเป็นดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็งสายแท้ง ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการทำลายโล่นะ เป็นหนึ่งในอาวุธทำลายโล่ที่ดีที่สุดในช่วงเกมเปิดเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งก็ยังโอเคใน meta จีนถ้าคุณต้องการอาวุธทำลายโล่ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะเล่นเป็นสายแท้งเนี่ย ตัวดาบใหญ่อันนี้ก็จัดว่าเป็น choice ที่น่าเปิดหาที่สุดอันนึงเลย ต่อมาเป็นตัวของซีโร่กับโคโค่ลิเตอร์นะครับ ผมพูดรวมกันเลยละกัน เพราะว่า สอง อันนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธของสาย heal นะฮะ ซึ่งตัวของซีโร่นะครับ มันจะเป็นลูกบาศก์ธาตุไฟ ซึ่งจุดเด่นของเขาจะเป็นเรื่องของการใส่โล่นะฮะ มันจะมีเรื่องการ heal ได้ แต่ว่าคุณต้องได้อาวุธซ้ำก่อน ส่วนตัวของโคโค่ลิเตอร์เนี่ยคือในจีนมันไม่ติด meta แล้ว เพราะว่านอกจากเรื่องของการ heal แล้วมันไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเท่าไหร่ จริงๆนี่คือมันเป็นในส่วนของอาวุธสาย damage ด้วยไง ตัวโคโค่ลิเตอร์ก็เลยไม่ติด meta แต่ในความเป็นจริงโคโค่ลิเตอร์เนี่ยจัดว่าเป็นอาวุธที่ใช้ heal ได้ดีมากๆในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเล่นสาย heal เนี่ย การเปิดให้ได้อันใดอันหนึ่งในนี้ ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะ ถ้าอยากจะเน้น heal ก็โคโค่ลิเตอร์ ถ้าจะเน้นโล่ก็เป็นตัวของซีโร่นะครับ แต่ก็ใช้ถือว่าโอเคทั้งคู่ แล้วก็ของ tier B เนี่ยเราจะมีตัวของชิโร่ ชิโร่จะเป็นอาวุธกายภาพสาย damage ก็จริง แต่ว่าจะเด่นในเรื่องของการทำลายโล่เป็นหลักนะฮะ ก็เป็นสีแดงเอาไว้ถ้าคุณอยากทำลายโล่ แต่ถามว่าดีมากไหมก็ไม่ได้ถึงกับดีมาก คือเป็นอาวุธที่ผมชอบดีไซน์นะ เป็นปลากงจักรไปนะครับ แต่ว่าในการเล่นจริงๆ มันไม่ได้ทำลายโล่ดีมากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้ แล้วก็ตัวของฮิวมะนะครับ ก็จะเป็นอาวุธโล่ เป็นอาวุธสายแท้ง แล้วก็สามารถสลับมาเป็นขวานได้ ซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่แบบเอามาทำลายโล่ได้พอโอเค มีในส่วนของเรื่อง buff เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็ในการล่อศัตรูทอนศัตรู แต่ว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นอย่างอื่นมากเท่าไหร่นะ คือพอเวลาเล่นจริงแล้ว พวกอาวุธอย่างตัวเมอริลเนี่ย มันใช้ทำลายโล่แล้วก็โอเคกว่านะครับ มันก็เลยอยู่ tier ล่างสุดไป ซึ่งในของเซิร์ฟจีนมันก็ไม่ได้ติด meta อะไรแล้วด้วยนะฮะ สรุปนะครับ ถ้าคุณอยากจะเล่นเป็นสาย damage เนี่ย ผมแนะนำให้คุณรีหาตัวของซาเมีย แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ซาเมียมาคู่กับเนมิซิสเนี่ย คุณก็จะเป็นตัว damage สายฟ้าที่โอเคมากๆ จากนั้นพอคุณได้ สอง อันนี้แล้ว ถ้าคุณได้สื่อภาษามาก็จะมาเป็นอาวุธ buff damage ที่โอเค หรือไม่ก็ใช้เป็นตัวของคิงเพื่อเอามาช่วยทำลายโล่ก็โอเคเช่นกันนะครับสำหรับสาย heal เนมิซิสก็เป็น choice ที่ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ตัวของซีโร่กับโคโคลิเตอร์ก็เป็น choice ที่โอเคเช่นกัน แล้วก็ถ้าเป็นสายแท้งก็แนะนำเป็นตัวของเมอริลซึ่งเอาไว้ทำลายโล่ได้ดีที่สุดนะครับ คราวนี้ผมขอพูดถึงเรื่องของดาวอาวุธด้วยละกัน มันคืออะไรก็คือว่าอาวุธเนี่ยเวลาเราได้มาตอนแรกมันจะไม่มีดาว แล้วเมื่อเราได้อาวุธซ้ำมา เราสามารถเอาอาวุธที่ซ้ำมาอัพดาวอาวุธอันเดิม เพื่อเพิ่มค่าพลังนะครับ แล้วก็จะเป็นการปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมของอาวุธ คือถ้าเกิดใครเล่นเกนชินมาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นระบบกลุ่มดาวของเกนชินนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าอาวุธแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีดาวที่ดีแตกต่างกันออกไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาที่ตารางอันนี้นะครับ ก็คือมันจะมีทั้งหมดสี่สี สีแดงก็คือไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ สีส้มก็คือโอเค สีเขียวก็คือดีมาก แล้วก็สีขาวก็จะเป็นพวกดาวสองกับดาวสี่ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มค่าพลังของอาวุธนะครับ ผมจะขอพูดถึงแค่ดาวเด่นๆของอาวุธในเซิร์ฟ global นะครับ สำหรับตัวของ Nemesis เนี่ยคือจริงๆดาวมันก็มีประโยชน์ทุกอันนะฮะ แต่ว่าที่เด่นจะเป็นดาวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการ heal แล้วก็ดาวหกจะเป็นเกี่ยวกับ mechanic อาวุธที่เป็นการ summon ตัวแบบเป็น summon มาช่วยสู้นะครับ ดาวหกจะทำให้เราสามารถ summon ได้ สอง อัน มาที่ Coco Litter ใช้ heal ได้ดีตั้งแต่ดาวศูนย์ ซึ่งถ้าเกิดเรามีดาวหนึ่งเนี่ย มันจะมีเรื่องของการ summon ตัวผึ้งมา ซึ่งจะช่วย heal เพิ่มเติม แล้วก็ช่วยในส่วนของการฟื้นพลังงานไม้ตายด้วย อันนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆสำหรับตัวดาวหนึ่งนะฮะ ตัวของฮิวมะก็แนะนำเป็นดาวหนึ่งกับสามนะฮะ ดาวหนึ่งจะมีในส่วนของการได้ buff damage หรือไม่ก็เป็น buff ป้องกันตามโหมดอาวุธที่ใช้ แล้วก็ดาวสามจะเป็นการเพิ่ม damage ส่วนตัวของโคนะครับที่เด่นจริงๆคือเขาก็บอกว่าใช้ได้ตั้งแต่ดาวศูนย์ถึงห้าเลยจะหยุดที่ตรงไหนก็ได้ ซึ่งดาวสามเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage เมื่อศัตรูเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดาวห้าก็เวลาเราโจมตีจากด้านหลังศัตรูแล้วจะมีในส่วนของการคิที่ดีขึ้นนะครับ จริงๆดาวหกก็โอเคก็เป็นการเพิ่ม damage ถ้าสายฟ้านะ เพราะฉะนั้นตัวของโคเนี่ยผมมองว่าดาวถือว่าดีหมดเลยนะครับ ตัวของคิง คิงจะเด่นที่ดาวหนึ่งกับห้า ดาวหนึ่งเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำลายโล่ แล้วพอทำลายโล่ศัตรูแล้วศัตรูจะโดน damage ธาตุไฟต่อเนื่องเรื่อยๆ ซึ่ง damage ตรงนี้ค่อนข้างแรงมาก ส่วนดาวห้าก็ช่วยในเรื่องของการทำลายโล่เพิ่มไปอีก ตัวของเมอริลดาวหนึ่งจะเป็นเรื่องของการทำลายโล่ได้ดีขึ้น แล้วก็เมื่อทำลายโล่จะได้การฟื้น เอช พี กลับมาด้วย ก็มีประโยชน์มาก ตัวดาวห้าเองก็มีในส่วนของการ buff เรื่องการทำลายโล่เหมือนกัน ผมมองว่าดีทั้งหนึ่งและห้าเลย ตัวของซาเมียนะครับที่สำคัญก็คือดาวหนึ่งเวลาโจมตีติดคีย์แล้วมี damage เสริมนะฮะ ตัวของชิโร่จะเด่นที่ดาวสามก็คือช่วยในส่วนของการทำลายโล่ แล้วก็เมื่อทำลายโล่ได้เนี่ยมันจะเป็นการ reset ของ cooldown อาวุธทุกอันนะครับ ซึ่งอาวุธของเกมนี้บางอันมันมี cooldown นานมาก การ reset cooldown ได้ถือว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วก็ในส่วนของดาวหกก็จะเป็นเรื่องเวลากดใช้ skill แล้วได้อัตราคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วิ คือเอามาใช้ burst ได้โอเคนะครับ ตัวของซึบาสะที่สำคัญคือ หนึ่ง สาม หก ก็คือพอที่ดาวหนึ่งเนี่ยมันจะปลดล็อกความสามารถในการ buff damage ให้กับตัวละครของเรานะฮะ ดาวสามก็จะทำให้คุณเก็บ stack การ buff damage ได้เร็วขึ้น แล้วก็ดาวห้าเนี่ยจะเพิ่มจำนวน stack การ buff จาก สาม เป็น ห้า stack เพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีหมดเลยสำหรับดาวของตัวซึบาสะ ตัวสุดท้ายก็คือซีโร่นะครับ ดาวหนึ่งค่อนข้างสำคัญมาก ก็คือตัวซีโร่ที่ดาวศูนย์เขาจะยัง heal ไม่ได้ แต่พอคุณได้ดาวหนึ่งมาจะทำให้เขาสามารถช่วย heal ได้นะครับ มีประโยชน์มากๆ ดาวสามก็เป็นลด cooldown skill จาก เก้าสิบ เหลือ สี่สิบห้า ซึ่ง skill ของซีโร่จะเป็นการใส่โล่ให้ทุกคนในทีม เพราะฉะนั้นใส่โล่ได้บ่อยขึ้นก็ถือว่าดีเช่นกัน แล้วก็ดาวห้าจะเป็นเรื่องของการ buff damage ให้กับเพื่อนได้ก็มีประโยชน์มากๆนะฮะ โอเคครับ และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ และเดี๋ยวเอาไว้วิดีโอถัดไปผมจะเอาอาวุธ เอส เอส อาร์ ที่ผมมีทั้งหมดมา showcase ให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นก็กดติดตามรอรับชมได้สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ